ขึ้นมานะครับ ครับขึ้นมานะครับขึ้นมานะครับโอ้โหไมตี้ใส่โซ่นะครับครับมาแล้ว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 นะครับมาแล้วครับโอ้ย นี่นะครับไมตี้นะครับไมตี้ใส่โซ่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ยไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
มันยอดมาก
ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับ ครับขึ้นมามาขึ้นมาแล้วครับโอ้โหไมตี้ใส่โซ่นะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับโอ้ย มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
我让去这个，我卡给他，我会了，
มาแล้วนะครับขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนะเน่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  นั่นแหละปลาไหล